ล่าสุดได้มีประเด็นในสื่อโซเชียลนะคะ ว่ามีโรงละครแห่งหนึ่งว่ากันว่าเป็นต้นฉบับมาจากอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งโรงละครแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงละครพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกัมพูชา ซึ่งในตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในส่วนหนึ่งของเวียดนามตอนใต้ โดยนักแสดงนั้นจะประกอบด้วยนักแสดงที่มีทักษะ นักร้องเสียงไพเราะ และผู้เชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้า การแต่งหน้า รวมถึงนักดนตรีที่มีทักษะ ได้สร้างกลุ่มของตัวเอง และสร้างชื่อให้กับกลุ่มของตัวเอง โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคอมเมนต์นะคะ ว่าโอ้ล่าสุดเล่นแบบนี้แล้วหรอ ทางจีนจะว่ายังไงเนี่ย ทุกที่ทุกชาติในโลกจักรวาลนี้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นต้นกำเนิดของทุกอย่าง แต่ทำไมประเทศยังพัฒนาช้า บางคอมเมนต์ก็ว่าเดี๋ยวรอดูซิว่าจีนจะว่ายังไง หรือเขมรบอกว่าจีนเพื่อนกันไม่เป็นไรหรอก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคลมไวขนาดนี้ สลักกำแพงทันไหมเนี่ย แล้วก็มีชาวกัมพูชานะคะ มาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยกระจายข่าวให้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าว้าวุ่นไปหมดแล้วแบบนี้ หาวัฒนธรรมร่วมของกัมพูชา จีน และเวียดนามแล้วสินะ โดยมีรายงานบันทึกเอาไว้นะคะ ว่าในประวัติศาสตร์นั้น เวียดนามได้รับอิทธิพลอย่างมากจากวัฒนธรรมจีน จนเมื่อกลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส จึงได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตก และค่อยๆแยกออกจากวัฒนธรรมจีน โดยมีการบันทึกภาพเก่าๆ ที่ถูกถ่ายโดยชาวฝรั่งเศสเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมาในประเทศเวียดนาม ในภาพนั้นแสดงให้เห็นว่าสังคมเวียดนามในเวลานั้น ยังได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีนอย่างแน่นแฟ้น โดยเจ้าหน้าที่เวียดนามในปี 1915 สามารถดูจากเสื้อผ้าที่ออกมาเป็นสไตล์ราชวงศ์หมิง และอาจจะรับเอาวัฒนธรรมหลายๆอย่างมาจากราชวงศ์หมิง โดยในตอนนั้นเวียดนามยังนิยมการเขียนกลอนคู่ ชาวเวียดนามกว่า 100 ปีที่ผ่านมาทุกๆครัวเรือนนิยมการมีลูกหลายคน ส่วนในเมืองฮานอยปี 1915 เวลานั้นชาวเวียดนามก็นิยมเขียนตัวอักษรเป็นภาษาจีน คนที่สามารถเขียนได้ล้วนเป็นคนที่มีการศึกษาสูง ส่วนเจ้าหน้าที่เวียดนามตั้งแต่หัวจรดเท้าก็จะเป็นชุดเดียวกันกับชุดของราชวงศ์หมิง โดยในเวลานั้นเวียดนามได้รับความเดือดร้อนมาก พวกเขาส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในกระท่อมที่มุงจากเหมือนกับคนโบราณ โดยมีภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นศิลปะวัฒนธรรมของเวียดนามในสมัยโบราณ โดยมีกลุ่มนักแสดงงิ้วเวียดนาม ซึ่งในปี 1915 ได้มีกลุ่มนักแสดงงิ้วในไส้ง่อนประเทศเวียดนาม เป็นหลักฐานที่ว่ากันว่าเวียดนามนั้นรับวัฒนธรรมมาจากประเทศจีน ส่วนการแสดงงิ้วของจีนที่ขึ้นชื่อ คือการแสดงงิ้วปักกิ่งที่ถูกขนานนามว่าเป็นอุปรากรแห่งบูรพา นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติขนานแท้ของจีน เพราะว่าเกิดขึ้นในกรุงปักกิ่ง จึงมีชื่อเรียกกันว่าจิงจุ้ย ที่แปลเป็นภาษาไทยว่างิ้วปักกิ่ง โดยงิ้วปักกิ่งมีประวัติมากว่า 200 ปีแล้ว ต้นกำเนิดของงิ้วปักกิ่งต้องย้อนหลังไปถึงงิ้วท้องถิ่นเก่าแก่บางชนิดในอดีต โดยเฉพาะหุยปันที่เป็นงิ้วท้องถิ่นที่เคยแพร่หลายอย่างกว้างขวางทางภาคใต้ของจีนเมื่อศตวรรษที่ 18 ในปี 1790 คณะงิ้วท้องถิ่นหุยปันเป็นคณะแรกได้เข้าสู่กรุงปักกิ่งเพื่อเข้าร่วมงานแสดงเนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาของจักรพรรดิและหลังจากนั้นก็มีคณะแสดงงิ้วหุยปันจำนวนไม่น้อยที่ทยอยเข้าไปแสดงในกรุงปักกิ่งเนื่องจากหุยปันเคลื่อนย้ายไปมาตามที่ต่างๆบ่อยๆเข้าใจดูดซับเอาบทละครและศิลปะการแสดงของงิ้วชนิดอื่นๆมาปรับใช้เป็นของตัวเองอยู่เสมอประกอบกับปักกิ่งเป็นแหล่งที่รวมของงิ้วท้องถิ่นมากมายจึงช่วยให้หุยปันได้ยกระดับศิลปะการแสดงสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยในปลายศตวรรษที่ 19 ต้นศตวรรษที่ 20 หลังผ่านการหลอมรวมเป็นเวลานานหลายสิบปีงิ้วปักกิ่งจึงก่อรูปขึ้นในที่สุดและกลายเป็นการแสดงงิ้วบนเวทีชนิดใหญ่ที่สุดของจีนในบรรดางิ้วชนิดต่างๆของจีนนั้นงิ้วปักกิ่งครองอันดับหนึ่งในหลายๆด้านเช่นความหลากหลายของบทละครจำนวนศิลปินนักแสดงจำนวนคณะแสดงจำนวนผู้ชมผู้ฟังและอิทธิพลที่กว้างขวางโดยงิ้วปักกิ่งนั้นเป็นศิลปะการแสดงสมบูรณ์แบบที่รวมศิลปะการขับร้องการพูดการแสดงลีลาการแสดงศิลปะการต่อสู้และระบำรำฟ้อนเข้าไว้ด้วยกันตัวละครของงิ้วปักกิ่งที่สำคัญจะแบ่งเป็นเซิงคือเพศชายและตั้นเพศหญิงจิงเพศชายและโฉจะมีทั้งเพศชายและเพศหญิงนอกจากนั้นยังมีตัวละครประกอบอีกจำนวนหนึ่งโดยมีรูปแบบการแต่งหน้าเป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์ที่สุดของงิ้วปักกิ่งความซื่อสัตย์กับความคดโกงความงามกับความขี้เหร่ความดีกับความชั่วและความสูงสักกับความต่ำต้อยต่างแสดงให้เห็นได้โดยผ่านลวดลายในการแต่งหน้าเช่นสีแดงจะใช้กับบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สีม่วงเป็นสัญลักษณ์แห่งความชาญฉลาดความกล้าหาญและความมีน้ำใจสีดำจะสะท้อนถึงอุปนิสัยใจคอที่สูงส่งและซื่อตรงส่วนสีขาวบ่งบอกถึงความคดโกงและความโหดเหี้ยมของคนร้ายสีน้ำเงินแฝงไว้ซึ่งความหมายที่มีใจนักสู้และกล้าหาญสีเหลืองจะใช้กับตัวละครที่โหดร้ายส่วนสีทองและสีเงินจะใช้กับตัวละครที่เป็นเทวดาและภูตผีปีศาจโดยมีความเห็นทั่วไป ว่าในปลายศตวรรษที่ 18 เป็นช่วงเวลาแรกที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดของงิ้วปักกิ่ง โดยเวลานั้นนอกจากมีสภาพการแสดงงิ้วที่เจริญคึกคักของภาคเอกชนแล้ว การแสดงงิ้วภายในพระราชวังก็มีบ่อยครั้งเช่นกัน เนื่องจากบรรดาขุนนางผู้ดีเชื้อพระวงศ์ต่างก็ชื่นชอบงิ้วปักกิ่ง ส่วนเงื่อนไขอื่นๆ คือการแสดงภายในพระราชวังก็เอื้ออำนวยความสะดวกไม่น้อย แก่การแสดงงิ้วปักกิ่ง ตั้งแต่การแต่งหน้านักแสดง เสื้อผ้าอาภรณ์ เวทีแสดงและการจัดฉากแสดง โดยงิ้วในวังกับงิ้วชาวบ้านส่งผลต่อกันและกัน ทำให้งิ้วปักกิ่งมีการพัฒนาก้าวหน้าเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1920 ถึงทศวรรษที่ 1940 ของศตวรรษที่ 20 เป็นช่วงเวลาที่ 2 ที่งิ้วปักกิ่งนั้นรุ่งเรืองอย่างเต็มที่ สัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของงิ้วปักกิ่ง คืองิ้วปักกิ่งสำนักต่างๆได้เกิดขึ้น งิ้วปักกิ่ง 4 สำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด คือสำนักเหมย สำนักช่าง สำนักเฉิง และสำนักสุน โดยแต่ละสำนักต่างมีนักแสดงชื่อดังเป็นจำนวนมาก โดยนักแสดงต่างๆ ได้ออกแสดงงิ้วปักกิ่งตามเวทีละครอย่างคึกคักในเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนครเซี่ยงไฮ้และกรุงปักกิ่ง ทุกอย่างนั้นคึกคักมาก ทำให้ศิลปะงิ้วปักกิ่งปรากฏสภาพเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มเปี่ยม ส่วนในประเทศไทยนั้น สารานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิต ได้ระบุว่างิ้วเกิดสมัยพระเจ้าถังสวนจง ราชวงศ์ถัง แต่อาจารย์ถาวรสิกขโกศล นักวิชาการด้านจีนแสดง ได้ออกความคิดเห็นว่าช่วงเวลานั้น งิ้วยังไม่เป็นงิ้วที่ชัดเจน เพราะเปรียบเทียบว่ายังอยู่ในช่วงเป็นไข่ การแสดงและเล่นเป็นเรื่องสั้นๆ ตัวละครมีแค่ 3-4 ตัว จึงไม่ถือเป็นงิ้วแบบสมบูรณ์ เพราะเล่นกับพื้นดินเป็นวงกลม ผู้ชมก็มีส่วนร่วมเป็นผู้แสดงด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว งิ้วจากจีนมีมากกว่า 300 ชนิด งิ้วแต้จิ๋วถือเป็น1ใน 10 ตระกูลงิ้วที่ยิ่งใหญ่ ร่วมกับงิ้วชนิดอื่นๆ และเมื่อกล่าวถึงงิ้วในเมืองไทย มีข้อมูลที่บันทึกแตกต่างกันหลากหลาย โดยหลักฐานที่มักถูกพูดถึงเกี่ยวกับงิ้วในไทย ที่เก่าแก่อันดับต้นๆ ย่อมเป็นบันทึกของบาทหลวงชัวซี ที่เข้ามาอยุธยาเพื่อเจริญไมตรี เมื่อพุทธศักราช 2228 ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ มีการกล่าวถึงการแสดงงานฉลองที่ทำเนียบของพระยาวิเชยน หรือคอนสแตนตินฟอลคอน นักเดินทางและพ่อค้าที่ภายหลังรับราชการกับสมเด็จพระนารายณ์นอกจากนั้นยังมีบันทึกของลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศส ที่กล่าวถึงการแสดงงิ้วเพื่อต้อนรับราชทูตฝรั่งเศส ที่แสดงให้เห็นว่างิ้วสมัยนั้น เป็นการแสดงที่มีสถานะวัฒนธรรมชั้นสูง โดยมีเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม บอกเล่าสภาพวัฒนธรรมประเพณี สมัยรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีปรากฏคำว่างิ้วอยู่ในส่วนเนื้อหาเกี่ยวกับพระเมรุ เอกสารนี้มีข้อสังเกตว่าเป็นเอกสารที่เขียนขึ้นหลังสมัยอยุธยา โดยใช้เรียบเรียงเอกสารจากสมัยอยุธยา